วันนี้นะคะมากินข้าวนะคะต้อนรับวันสงกรานต์เรามากินข้าวนอกบ้านนะคะ <laughs> กินข้าวนอกบ้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ เป็นมื้อพิเศษของเรานะคะ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนอกบ้านนะคะต้อนรับวันสงกรานต์นี้เนื้อป่วย ลูกชิ้นเส้นหมี่ขาวนะคะ
นึกว่าห้าร้อยไม่มีแล้วเหรอวะ
นี่และนี่คือข้าวมันไก่นะคะ ของคนข้างห้องนะคะ คนข้างห้องนะคะ
รอ อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับวันสงกรานต์นะคะกินข้าวนอกบ้านนะคะเบิกบานฤทัยนะคะกินข้าวนอกบ้านเบิกบานฤทัยนะคะ ดูหน้าดูตากันหน่อยนะคะ ทำอะไรก็ขอให้สุขสันต์นะคะวันปีใหม่ไทยของเรานะคะกินข้าวกันนะคะหิวมากนะคะ โอเค ทำไมมันเบลอๆวะ เก็บเงินเก็บทองเอาไปฝากนะคะจะได้มีไว้ใช้นะคะในยามจำเป็นภายภาคหน้านะคะเราต้องรู้จักฝากเงินฝากทองนะคะตอนนี้แบบว่าไปไหนก็กลัวนะคะเราก็ต้องเอาเงินไปเก็บไว้ดีกว่านะคะไม่ต้องเที่ยวนะคะประหยัดนะคะเก็บเงินฝากเก็บเข้าธนาคารนะคะ เพื่ออนาคตนะคะยามจำเป็นเราค่อยเอามาใช้ตอนนี้ปล่อยเขาเที่ยวไปเลยค่ะเราไม่เที่ยวนะคะเราเก็บตัวนะคะ
หวยวันที่สิบหก
อ่างทองค่ะ